ตัวนี้เป็นคอยนะครับนี่เป็นคอย ส่วนใหญ่เขาจะใช้ สัญลักษณ์ที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ในการเขียนวงจรนะครับ ถ้าเป็นการแสดง ไฟแต่ละเฟสนะครับไฟแต่ละเฟสที่จ่ายมานะครับ ก็เป็น L1 L2 L3 นะครับ หรือบางทีนะครับ บางทีเขาก็เป็น RST ก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะ ภาพชัดไหมเอ่ย แล้วแต่นะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นนิวตันส่วนใหญ่เขาจะเขียน ก็บางทีอย่างนี้เหมือนกันก็ได้ นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับนิวตันนะครับหรือบางที่เขาจะเขียนแบบนี้ นะครับนี่ก็นิวตันเหมือนกันแล้วแต่นะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เวลาเขียน สัญลักษณ์ลงไปเนี่ยจะต้องกำกับด้วย ตัวอักษรนะครับต้องกำกับอักษรให้ชัดเจนด้วยนะครับ โอเคเนาะนะครับ มีอะไรอีกที่ เราใช้บ่อยๆมีฟิวไงฟิวนะครับไอตัวนี้เป็น แสดง ไฟ แต่ละเฟสนะครับ นะ ทีนี้ถ้าเป็นฟิว ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเขียนแบบนี้เลยนะครับ เป็นฟิวนะ ฟิวที่ใช้ในการเขียนวงจรส่วนใหญ่จะเป็นฟิว control นะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์ F1 นะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่าเขานิยมใช้ F1 กันนะครับ บางทีก็มีแบบนี้ นะครับฟิวเหมือนกัน นะ ฟิว control นะครับ ฟิว control โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ฟิว control นะครับมีอะไรอีกครับมีอะไรอีก ถ้าเป็น เป็นเบเกอร์แล้วกันเบเกอร์ นะครับ เบเกอร์นะครับ เบเกอร์ นะครับ ก็ แบบนี้ได้เลยนะครับนี่เป็นเบรกเกอร์นะ circuit breaker นะครับ ถ้าสมมุติอยู่ในวงจรนะก็เบรกเกอร์ส่วนใหญ่จะอยู่ในวงจร power นะครับวงจรกำลังนะครับ เวลาเราเข้าสายต้องผ่าน main breaker ถูกไหม main breaker ก่อนถึงจะจ่ายไปส่วนอื่นๆนะครับจ่ายไป field control จ่ายไป magnetic จ่ายไป overload ต่างๆนะครับ นะมีอะไรอีก มีอะไรอีกครับ เป็น magnetic นะครับ ถ้าเป็น magnetic contactor นะชื่อเต็มนะครับ magnetic contactor นะครับหรือบางท่านเรียก contactor อย่างเดียวนะครับก็ ตามสะดวกเลยนะครับแต่ว่า ขอให้ความหมายตรงกันนะครับ ว่าเป็นตัว magnetic contactor นะ magnetic ครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในวงจร power นะครับ magnetic ก็จะเป็น magnetic 3 เฟสนะครับ3 pole 3 pole นะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มา ที่นี่เลย นะครับ นะตัวนี้เป็นคอยนะครับนี่เป็นคอย ส่วนใหญ่เขาจะใช้ K นะ ถ้าคอยเนี่ยเขาจะใช้ตัว K นะครับใช้ตัว K นะครับ ตัวนี้เป็นคอยตัวนี้เป็นหน้า contact นะครับหน้า contact นะครับ อาจจะเป็นL1 L2 L3 ตรงนี้ก็ได้นะครับ magnetic เอาคร่าวๆนะไม่ต้องเป๊ะตามสัญลักษณ์มาตรฐานนะครับไม่เป็นไรนะครับ เมื่อท่านต้องไปใช้งานแล้วมันต้องเป๊ะจริงๆเนี่ยก็ค่อยไปศึกษาเอานะครับโอเคนะ ค่อยไปเน้นเอานะ โอเคมีอะไรอีก magnetic มี overload นะ overload relay จำได้ไหมครับ จำได้ไหม overload relay นะครับ ประมาณนี้ถูกไหม overload ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเขียนเป็น F3 นะครับ overload นะ สัญลักษณ์ overload นะครับแล้วก็ ระบุเป็นตัวอักษรนะครับ นะ อันนี้ overload นะครับนี้ overload relay นะ เห็นไหมครับ เห็นชัดไหม โอเคนะครับ มีอะไรอีก ครับที่เราต้องใช้เยอะๆในการเขียนวงจร มีอะไรครับ เดี๋ยวผมดูคอมเมนต์นิดนึงมีคอมเมนต์ไหม มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีหน้า contact ถูกไหมหน้า contact ถูกไหมครับ สวิตช์นะหน้า contact สวิตช์นะครับ ถ้าเป็นNO นะครับถ้าเป็น หน้า contact ของสวิตช์ที่เป็น NO นะ NO ก็ พวกเราเคยดูคลิปมาแล้วนะครับเคยดูคลิปมาแล้วNO ถูกไหม NO ถูกไหมครับ ปกติเปิดถูกไหมครับ ถ้าเป็น NC นะถ้าเป็น NC NC ยังไงครับ NC ถูกไหม ถูกไหมครับต่อกันถูกไหมครับต่อกันอยู่ถูกไหม ปกติปิด เชื่อมต่อกันอยู่ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าแสดงเป็น ตัว push button switch นะครับ ก็ให้พวกเราเขียนง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ นะเขียนง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ อาจจะเป็นสวิตช์หนึ่ง ตัวนี้อาจจะเป็น ใส่ตัว S เพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ แสดงเป็นสัญลักษณ์ในการกดนะครับปุ่มกดนะ จริงๆแล้วมันมีกดมีบิดมีอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับแต่ว่า ก็ไป ศึกษาเพิ่มเติมเอาละกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยโอเคถ้าเป็น push button switch ให้เขียนแบบนี้นะครับเขียนแบบนี้นะ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถไปเรียนต่อได้ที่กลุ่มช่างตัวจริงนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย เป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่สนใจงานไฟฟ้า งานระบบ control โดยเฉพาะนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีคอร์สเรียนฟรีแบบนี้ให้เรียนเยอะแยะเลยนะครับสามารถเข้าไปเรียนต่อได้ที่กลุ่มช่างตัวจริงนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มครับ